นะคะสองเดือนยี่สิบสองวันแปดสิบสี่วันทำการนะคะ เมื่อกี้หลังจากคุณพ่อนะครับ อัพคลิปไปนะครับ ถ่ายคลิปไปนะครับ หนูทำท่าง่วงนอนนะครับ แล้วก็เอาจับนอนครับ โอ้โห ดูครับ หนูมาถีบดนตรีขนาดนี้เลยนะคะลูก โอ้โห โอ้โห เห็นไหมลูก นึกว่าจะหลับไม่หลับค่ะมาออกกำลังกายก่อนค่ะ จับไปดูหน่อย จับให้ดูหน่อยลูก จับให้ดูหน่อยค่ะ จูเน่ค่ะ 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 ถีบ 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 โอ้ จังหวะดูครับ ดูจังหวะการถีบจ้ะ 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 โอ้โห หนูถีบแรงมากเลยนะลูก จับให้ดูหน่อยลูก จับมือขวา จับมือซ้ายให้ดูหน่อยลูก จูเน่ครับ จูเน่ครับ จับมือซ้ายให้พ่อดูหน่อยลูก จูเน่ลูก จูเน่ลูก จูเน่ครับ เน่ครับ เน่ครับ จับให้ดูหน่อยครับ เน่ครับ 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 ลูก ลูกสาวพ่อลูก จับให้ดูหน่อยลูก จับให้ดูหน่อยค่ะ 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 จับให้ดูหน่อยลูก ลูกสาว ลูกสาวค่ะ ลูกสาว โอ้โห จับแล้วค่ะ จับมือขวาแล้วค่ะ มือขวาจับแล้วค่ะ ดึงแล้วค่ะ ดึงแล้วค่ะ เออดึงแล้วค่ะ ดึงแล้วถีบค่ะ ดึงแล้วถีบค่ะ มือซ้ายลูก มือซ้ายหน่อย มือซ้ายหน่อยลูก มือซ้ายจับเลยลูก มือซ้ายจ้ะ จูเน่จ๋า จูเน่จ๋า จูเน่ จูเน่ลูก จูเน่ จูเน่ จูเน่ลูก โอ้โห มือขวาอย่างเดียวลูก ถนัดขวา สงสัยจะถนัดขวาค่ะ น้องจูเน่ค่ะ เออเหนื่อยเหรอ เหนื่อยเหรอคะ เหนื่อยเหรอคะ เหนื่อยเหรอคะลูก โอ้โห จังหวะทำสโตครับ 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 โอ้โห โอ้โห จังหวะทำสโตครับ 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 โอ้โห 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 จังหวะถีบครับ ถีบ โอ้โห ถีบเจ้าแม่จูเน่นะครับ โอ้โห เจ้าแม่ลูกจับดีๆ โอ้โห ถีบคู่ครับ กระโดดถีบคู่เลยนะคะแหมคนเก่งของคุณพ่อ คนเก่งของคุณพ่อ น้องจูเน่ค่ะ น้องจูเน่ คนเก่งมากเลยค่ะ หนูสวยนะคะ หนูสวยไหมคะ หนูสวย หนูออกกำลังกายค่ะ ยิ้มไหมลูก ยิ้ม ยิ้มให้พ่อดูหน่อยค่ะ จูเน่ครับ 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 จูเน่ ยิ้มให้พ่อดูหน่อยลูก คนสวยครับ คนสวย จูเน่ครับ เน่ เน่ ยิ้มให้พ่อดูหน่อยครับ คุณ คุณจูเน่ครับ คุณหมูจูเน่ครับ คุณหมู โอ้โห จังหวะนี้ถีบเอา ถีบเอานะลูก ดูจังหวะถีบครับดูจังหวะถีบเขาครับดูจังหวะถีบเขาครับโอ้โห จังหวะถีบเขาครับถีบเต็มที่ครับถีบเต็มที่ครับถีบเต็มที่เลย เฮ้ย จังหวะเขาถีบเต็มที่เลยครับโอ้โหจังหวะถีบครับจังหวะถีบดูจังหวะถีบครับ โอ้โหดูครับดูครับเอาให้พังกันไปข้างนึงไปเลย เอาให้พังกันไปข้างนึงไปเลยค่ะ อ่า เอาหนักๆลูกเอาหนักๆลูกเอาหนักๆเอาหนักๆค่ะ เอาหนักๆเลยค่ะเออจังหวะถีบค่ะ เอาหนักๆค่ะหนักๆเลยค่ะเออ เอาที่นอนพ่อสะเทือนเลยนะลูก เอาที่นอนพ่อสะเทือนเลยนะลูกนะที่นอนพ่อสะเทือนเลยนะ สะเทือนเลยนะ เอาถ้าสะเทือนเลยนะคะ เออเออเออ คุณพ่อพูดมากหนูหวั่นไส้คุณพ่อแล้วเนี่ย <laughs> เออกำดูดึงแล้วดึงมือขวาสงสัยจะถนัดมือขวานะคะลูก นะคะ พ่อถนัดมือซ้ายลูกถนัดมือขวาคุณแม่ก็มือขวาลูก คุณแม่ก็มือขวาคุณพ่อมือซ้ายค่ะ จังหวะสโตครับเอาละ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 ครับจังหวะสโตครับ จังหวะสโตครับสโตครับ เอาครับเออเออเอาเอาให้สุดเอา